เหลืองหอมครับพี่น้องกรอบเดี๋ยวจะกินกับแจ่วบองแจ่วบองนี่ครับพี่น้องครับนองเด็ทขานครับมากินเข้าแล้วกันครับน้องเด้ดขาครับพี่น้องครับจ้องตาป่าเด้อนี่ป่านินทอดครับนี่ครับพี่น้องครับปลานินทอดเหลืองกรอบหอม นี่ครับเป็นองครับแล้จะกินครับแจ่วบองเป็นน้ำพริกหาสูตรของทางอิสานเปนนะครับมิสซอนผสมลับเป็นปลาร้านะครับนี่ครับเป็นองครับแจ่วบองแจ่วบองน้ำลายแตกครับคำหนึ่งร้อนจำเลยผลึกจีบด้วยตินปะมาเดียดขาดครับเป็นองครับมาเดลยครับกินข้าวด้วยกันครับกับย้อนเส้นเ ala อครับข้าวหนุ่มร้อนค bon รับเป็นองนี่ครับมาครับมาครับกินข้าวตุ๋นครับ น,น้องมีลเลกเล,กเล็กเล็กดังอย่างนางาทองรักตอนนี้เดี๋ยวนจย่อยังมาได้สักใบเติมเต็ครับ